มนชัยก็เหมือนกัน แต่ก่อนนั่งด่านั่งด่ากันนะแต่ตอนก่อนไม่ได้มาที่กกอก ผมก็เคยฟาดฟันกับเขามา แล้วทีนี้พอเจอหน้ากันวันนั้นเจอหน้ากัน แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ไม่ได้อะไรแล้วก็ทักแชทมาหาน้าแต่ด้วยว่าผมไม่มีอะไรนะครับ น้าแต่ผมไม่มีอะไรนะ ผมด่าเอาคอนเทนต์ ผมไม่มีอะไรนะครับ น้าแต่ก็บอกไม่เป็นไร นั่นแหละผมถึงบอกแล้วไงว่า สองผัวเมียนั้น สร้างให้คนอยู่ในนั้นอยู่ที่นาดงดอกมีอยู่มีกิน มีเงินเดือนมีคนรู้จักจนมี เอฟ ซี เป็นของตัวเอง วันหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณแยกตัวออกไปคุณต้องมองดูสิว่า ใครทำให้คุณมีวันนี้ได้ แต่ละคนร้องห่มร้องไห้มาเป็นหนี้เป็นสินกันแล้วมาทำ YouTube อยู่กับลุงพลป้าแตนแล้วคุณก็ได้เงินปฏิเสธไม่ได้เลย ถึงวันนี้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ปีกล้าขาแข็งกันทั้งนั้น
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
อันนั้นแต่จะจะพูดจะพูดในในฐานะคน คนที่มองพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอกนะ ผมผมมองผมมองอย่างนี้นะ คือยูทูบเบอร์ที่เข้าไปเกาะ ลุงพลป้าแตนเนี่ย ผมถามหน่อยสิว่า ถ้าคุณอยู่บ้านแล้วคุณจะมีกระแสไหม คุณอยู่บ้านแล้วคุณมีกระแสไหมคนรู้จักคุณไหม ถ้าคุณไม่ไปถ่ายลุงพลป้าแตน ผมถามตรงๆอย่างนี้แหละ สวัสดีพี่ลำไพมาจันครับผม แล้วได้จ่ายค่าภาษีอะไรไหม มีแต่เขาพาทำกิจกรรมเพื่อให้ได้คลิปเพื่อให้ได้คลิป ทำไมต้องมีการก่อสร้างทำไมต้องทำนั่นทำนี่เพราะต้องให้ทุกคนมีกิจกรรมได้คลิปทำ ถามว่าเขาจะ มันต่างกันสุดตีนเลยนะ ระหว่างอีเสียศูนย์ ตอนนี้ใครมาถ่ายทำอีเสียศูนย์ได้ไหมไม่มี ใครมาถ่ายทำชีวิตมันไหมไม่ มันไม่ให้ถ่ายมันไม่เปิดด้วยเหตุผลร้อยแปดพันประการอะไรก็ช่าง คนที่เอา อีเสียศูนย์มาทำมาหาแดกคืออียาน แต่ผมถามตรงๆหน่อยนะ คนที่เปิดโอเพ่น ให้คนมาทำมาหากิน ให้คนมาถ่ายเขานั่นคือลุงพลป้าแตนนั่นคือความใจกว้างของเขา ถามว่าเดือนหนึ่งคุณได้เงินเดือนละเท่าไหร่ที่ถ่ายลุงพลป้าแตน แต่ก่อนนะก็ต้องยอมรับนะช่องแต่ละช่องเนี่ยได้สองแสนสามแสนกันน่ะ อ่ะ ก็ต้องมองอย่างนี้สิ เออ อยู่มาสามปีสี่ปีแล้วเนี่ยอยู่มาสามปีสี่ปีผมถามหน่อยนะ เขาทำให้แต่ละคนแต่ละคนที่ไปอยู่กับเขามีอยู่มีกิน มีเงินเดือนเป็นของตัวเองด้วยนะ ใครขยันก็ได้เงินเยอะ เออ แล้วถามหน่อยแค่ทำงานเล็กๆน้อยๆคุณก็ได้คลิป อ่าคุณก็ได้คลิป จะไปใช้คำว่าโอ๊ยเป็นขี้ข้าให้กับลุงพลป้าแตนละกูบอกเลยพวกมึงก็อย่าถ่ายคลิปสิวะ ก็ถ่ายคลิปก็ได้เงิน ของแถมไปมากกว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหม เอฟ ซี ส่งของส่งนั่นส่งนี่ไปให้เพราะว่าขยันทำงานดี ถ้าคุณนอนอยู่บ้าน คุณจะได้แบบนั้นไหม มนชัยก็เหมือนกัน แต่ก่อนนั่งด่านั่งด่ากันนะแต่ตอนก่อนไม่ได้มาที่กกอก ผมก็เคยฟาดฟันกับเขามา แล้วทีนี้พอเจอหน้ากันวันนั้นเจอหน้ากัน แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ไม่ได้อะไรแล้วก็ทักแชทมาหาน้าแต่ด้วยว่าผมไม่มีอะไรนะครับ น้าแต่ผมไม่มีอะไรนะ ผมด่าเอาคอนเทนต์ ผมไม่มีอะไรนะครับ น้าแต่ก็บอกไม่เป็นไร นั่นแหละผมถึงบอกแล้วไงว่า สองผัวเมียนั้น สร้างให้คนอยู่ในนั้นอยู่ที่นาดงดอกมีอยู่มีกิน มีเงินเดือนมีคนรู้จักจนมี เอฟ ซี เป็นของตัวเอง วันหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณแยกตัวออกไปคุณต้องมองดูสิว่า ใครทำให้คุณมีวันนี้ได้ แต่ละคนร้องห่มร้องไห้มาเป็นหนี้เป็นสินกันแล้วมาทำ YouTube อยู่กับลุงพลป้าแตนแล้วคุณก็ได้เงินปฏิเสธไม่ได้เลย ถึงวันนี้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ปีกล้าขาแข็งกันทั้งนั้น เหมือนกัน เหมือนกันกับอีเสียศูนย์นี่นะ ตอนที่ยังเป็นเด็กก็ต้องอาศัยพ่อแม่ชุบเลี้ยง พอโตขึ้นมาปีกกล้าขาแข็ง หีหมอยแล้ว ถึงทุกวันนี้ไม่ไม่รู้จักพ่อแม่ตัวเองด้วยซ้ำ เขาเรียกว่าคนอะไรล่ะ ไม่รู้จักบุญคุณหรือว่าเนรคุณล่ะ กูบอกตรงๆนะ คนที่ใจดำไม่ใช่ลุงพลป้าแตนหรอก ตั้งแต่วันแรกผมถามหน่อยนะ นักข่าวมาทำคดีตั้งแต่วันแรกเนี่ยได้ถ่ายใครเยอะสุดถ่ายลุงพลป้าแตนเยอะสุด ได้ค่าโฆษณาเดือนต่อวันวันละล้านสองล้าน ต่อวันนะ อันนี้นักข่าวเป็นคนพูดให้ฟังเอง ไม่งั้นนักข่าวทั้งสองช่องแม่งคือเช่าบ้านอยู่อีกหลังนึงอ่ะ อยู่เลยมาสามสำนัก สำนักหนึ่งคือคืออยู่กันสามสี่ชุดอ่ะ เงินล้วนๆ ถามว่าเขาได้อะไรไหม ใครใจจืดใจดำเหรอผมไม่เข้าใจนะ เขาก็ให้ถ่าย เขาก็ให้ถ่ายณตอนนั้นคนคนเดียวทำสามช่องสี่ช่องโอ้โหโทรศัพท์สามสี่เครื่องถ่าย แล้วก็ได้เดือนละสี่แสนห้าแสนกัน แล้วถามว่าเขาได้เขาได้ไหม อืมเขาได้ไหม ถ้าเขาไม่ไม่มาจับโทรศัพท์ถ่ายเอง คนที่รู้จักมี เอฟ ซี ถึงทุกวันนี้ผมถามหน่อยที่ออกจากที่ออกจากลุงพลป้าแตนไปเนี่ย และมี เอฟ ซี เป็นของตัวเองถึงวันเนี้ยคุณต้องย้อนไปถามตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้ามาเหยียบในคดีของบ้านกกอกเนี่ย ว่าคุณเกาะใครแดก ต้องรู้จักนึกถึงบุญคุณด้วย ถ้าไม่ happy ไม่พอใจ อย่าไปทำลายคนที่ชุบชีวิตของพวกคุณมา คุณไม่ได้ไปติดคุกติดตารางแทนเขานะคุณมีแต่ได้และได้ได้ได้และได้ บางคนซื้อรถใหม่บางคนซื้อที่ดินใหม่ มีเงินเป็นของตัวเองมี เอฟ ซี เป็นของตัวเองมีช่อง YouTube ที่มีคนติดตามเป็นแสน ได้แล้วเป็นยังไง ปัดตูดหนี ไม่ควรไม่ควรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องว่าโอ๊ยเขาขี้เหนียวว่าเขาไม่นั่นไม่นี่หรอกไม่ควร สำหรับความรู้สึกผมนะขนาดผมไม่ได้ไปเกาะชีวิตของลุงพลป้าแตนนะ จริงๆ แล้วถามอีเสียศูนย์ล่ะ อีเสียศูนย์มันให้ใครไปถ่ายไหม ไม่มันคิดว่ามันดัง แม้แต่ตาชาญจะถือโทรศัพท์ไปถ่ายมันนะมันยังไม่ให้ถ่าย ฮะ ถึงถึงวันนี้จะมาบอกว่าเฮ้ย ลุงพลป้าแตนใจดำเหรอโอ้สามปีสี่ปีนี่ใครรวยแล้วนะบางคนออกรถป้ายแดงบางคนมีที่ดินบางคนมีช่องแสน subscribe บางคนมีโอ้ย ใช่ไหมล่ะ บางคนได้ยอดเยอะก็ นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์กับเขาแล้วน่ะ คุณอย่าไปทำร้ายเขา เออ นิสัยนิสัยเขาน่ะ เราอยู่ก่อนที่พวกคุณจะรู้จักอีกนิสัยลุงพลเหรอปากร้ายใจดี นิสัยนิสัยของเขาอ่ะ ปากร้ายใจดีพูดก็ก็ก็ ปากร้ายใจดี นิสัย เออ ทำไมพวกผมจะไม่รู้จักล่ะ แล้วเขาทำกิจกรรมให้ถ่ายให้ถ่ายแต่ละวันแต่ละวันคลิปส่งคลิปแสนโอ้ย ถ้าเขาเก็บตัวเงียบเหมือนอีเสียศูนย์ตั้งแต่แรกล่ะ คุณจะได้ลืมตาอ้าปากได้ไหมทุกวันนี้ต้องไปถามต้องไปถามตัวเองว่ากูเข้ามาในคดีหมู่บ้านกกอกทำไม กูเข้ามาเกาะ ลุงพลป้าแตนแล้วได้อะไร นั่นอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าพอมีปัญหานิดๆหน่อยๆแล้วแบบโอ้โหระเบิดเถิดเทิง